โอ้ค่ะ กรอบมากนะคะ กรอบนอกนุ่มใน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำแพนเค้กกันนะคะ เอาไว้รับประทานกับกาแฟยามบ่ายๆหรือยามเช้าๆก็ได้นะคะ สูตรนี้ก็อร่อยนะคะ เป็นการผสมผสาน <laughs> การทำแพนเค้กนะคะ เหมือนกับ ขนมบ้าบิ่นของไทยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเอามาดัดแปลงเอาตาม วัสดุที่ชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมสุกงอม2ใบนะคะ เราก็จะมาบดกล้วยหอมให้ ละเอียดหยาบๆนะคะ ตามใจชอบ เพื่อที่จะได้นำเอาไปผสมกับแป้งนะคะ ค่ะเสร็จแล้วยายแอ้วก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ แป้งข้าวเหนียวนี้ก็จะไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ตามใจ ไม่ตามใจชอบตามใจคนทำนะคะ คือแล้วแต่ส่วนประกอบค่ะไม่ได้ตายตัวนะคะ แล้วก็แป้งมันสำปะหลังนะคะ และยายแอ้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปด้วย2ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้เขากรอบนะคะ ค่ะเราก็จะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้รสกลมกล่อมนะคะ ส่วนผสมนี้ก็จะมี กะทิด้วยค่ะ หัวกะทินะคะ เราจะใส่หัวกะทิลงไปทีละน้อย ค่ะเราจะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เพราะว่ากล้วยหวานอยู่แล้วนะคะ ใส่สัก2ช้อนโต๊ะ หรือว่าใครชอบหวานก็ใส่ลงไปได้อีกนะคะ นี่ก็จะเป็นหัวกะทิค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปทีละน้อย คนดูก่อนค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะใส่ ผงอัลมอนด์นะคะ ผงอัลมอนด์ที่เขามีขายตามห้างนะคะที่มันเป็น บดเรียบร้อยค่ะใส่อัลมอนด์ลงไปด้วยนะคะ ก็จะได้รสชาติที่ อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะเราก็ได้ส่วนผสมที่พร้อม จะนำไปหยอดลงในกระทะนะคะ เราไป จีแป้งกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดิฉันก็ ใช้น้ำมันงาทากระทะดูนะคะว่ามันจะหอมเพิ่มขึ้นไหม นะคะได้ยินเขาบอกว่าทาน้ำมันงาในกระทะทำแพนเค้กแล้วจะอร่อยก็เลยลองดูนะคะ ทาให้ทั่วนะคะ เพื่อที่แพนเค้กแป้งจะไม่ได้ติดกระทะนะคะ ดิฉันลืมเปิดกล้องนะคะตอนหยอดแป้งลงไปค่ะจนกระทั่ง <laughs> ขนมสุกนะคะแพนเค้กสุกเรียบร้อย แล้วถึงได้ดูนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาหยอดกันกระทะที่2ก็แล้วกันนะคะ อันนี้3ชิ้นแรกสุกแล้วค่ะ ค่ะเราก็มาหยอดกระทะที่2นะคะ ก็ทาน้ำมันลงไปในกระทะนะคะ ให้ทั่วเหมือนเดิมแล้วก็หยอดแป้งลงไปนะคะ ใครชอบให้แผ่นบางๆก็ใช้ช้อน ละเลงได้นะคะ กระทะใบเล็กก็ใช้หยอดได้ทีละ 2-3 แผ่นนะคะถ้าแผ่นเล็กก็ได้3แผ่นนะคะ นี่ถ้าทำแผ่นใหญ่ก็จะได้2แผ่น ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบร้อนนะคะ ทำไปด้วยรับประทานไปด้วยเลยค่ะ <laughs> ดิฉันเป็นแบบนี้ ค่ะเราใช้ไฟอ่อนนะคะไม่แรงมาก ค่ะมีพื้นที่ว่างนะคะเราจะหยอดลงไปอีกแผ่นหนึ่งนะคะข้างๆกัน จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ ค่ะก็ทำเหมือนกันค่ะละเลงแป้งให้บางลงหน่อยนะคะ ก็จะได้ สุกเร็วๆค่ะ ค่ะแพนเค้กสูตรนี้นะคะเป็น แพนเค้กที่อร่อยกรอบนอกนุ่มในนะคะมีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้าบ้างเล็กน้อยเพื่อความ กรอบนะคะ และก็อร่อยแน่นอนค่ะ ค่ะเราก็ใช้เวลาทำไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะทำจนเสร็จนะคะตอนร้อนใหม่ๆอย่าเพิ่งเอาไปทับกันนะคะ เขาอาจจะติดกันได้นะคะ ก็ ดูแล้วไม่ติดหรอกแต่ว่าเผื่อไว้ค่ะเผื่อว่าเขาติดกันนะคะ เนี่ยมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแพนเค้กกล้วยหอมค่ะ ทั้งหอมทั้งมันนะคะส่วนประกอบ ก็ ติดไว้ให้แปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ค่ะอยากจะบอกว่าดิฉันไม่ใช่ professional ในการทำขนมนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะรับประทานอะไรก็ ไปหาดูนะคะแล้วก็มาดัดแปลงเองบ้างนะคะเพื่อความอร่อยมากขึ้น
อย่าหลงเพลินความอร่อยนะคะ อย่ารับประทานเยอะนะคะ แพนเค้กเนี่ยรับประทานบ่อยๆไม่ดีนะคะนานๆทีก็ไม่เป็นไรเนาะ อร่อยดีค่ะ
หวังว่าคงจะชอบนะคะสวัสดีค่ะ